สวัสดีครับสำหรับวันนี้มีเกมมาให้เล่นกันนะครับ ชื่อว่า วงแหวนปริศนาหายไปไหน จะเห็นได้ว่าในตารางตรงกลางมีวงแหวนหกวง และในช่องด้านข้างทั้งสี่ด้านจะมีอีกจำนวน สิบสอง ช่อง ซึ่งจะมีวงแหวนในแต่ละช่องในจำนวนที่แตกต่างกัน และเมื่อนำวงแหวนมารวมกันในแต่ละด้าน จะมีจำนวนเท่ากับ แปด ทั้งสี่ด้าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 เริ่มการเล่นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 วงแหวนปริศนาหายไปไหน